มาแล้ว เจ้าพ่อความฝัน ตั้งคำถาม มีความสุขจริงเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับ กับคุยกับ แม็ก Studio ครับ สวัสดี เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ล่าสุดครับจะไปเห็นความเคลื่อนไหวทั้งเพจของพี่หนุ่มนะครับ โรงงานแคบหมูหนุ่มฟินแลนด์นะครับ เพิ่นได้มีการสาธยายความฝันอีกแล้วครับพ่อพี่น้อง มาฝันอหย่างน้อยามนี่ยามฝนสิตกว่าซั่นนะครับ ดังที่ขึ้นให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็นกันนี่แหละครับ เพิ่นบอกไว้จังซี่ครับ ทำเป็นเอาความหวานมากลบเกลื่อนดีดี แต่แววตามันดูออกว่ากังวล หรือมีความกลัว หลากำแพงตื่นตื่นงานนี้บ่ฮู้ล่ะครับ ว่าพี่หนุ่มเพิ่นสิหมายถึงไผ ไผที่เอาความหวานมากลบเกลื่อนแววตาที่มีความกังวลนะครับ เฮ็ดจั่งใดคนเขาก็มองออกว่าสุขที่ใจนะครับ หรือสุขแค่การสร้างภาพนะครับ คนเฮาครับพ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ถ้ามีความสุข สุขที่ใจอีหลีเนี่ยสายตามันจะเปี่ยมสุขอีหลีครับ มันจะสุขด้วยมวลรวมความรู้สึกจากใจอีหลีที่ไม่ได้สุขแค่หลอกๆ บ่ได้สุขแค่สร้างภาพไปมือหนึ่งว่าตัวเองมีความสุขนะ ตอนนี้ฉันกำลัง happy ending นะ ตอนนี้ชีวิตฉันกำลังไปได้ดีนะ ซึ่งที่จริงแล้วมันขัดกับความรู้สึกในใจของเจ้าของนะครับ ว่าเอ๊ะ เป็นหยังชีวิตฉัน ชีวิตกูเนี่ย ซุมื้อนี่คือตกต่ำแท้ ชีวิตกูนี่เป็นหยังต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้ เป็นหยังคนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาคือรุมด่ากูแท้ คือมันมีอิริยาอิริยาบถที่แตกต่างกันอีหลีครับพ่อพี่น้อง ถ้าคนที่มีความสุขสุขจากใจ สุขจากใจยังบ่พอครับ สุขด้วยความแวดล้อมครับพ่อพี่น้อง บ่แม่นสุขแต่ผู้เดียว เราบริวารลูกน้องนะครับ รวมถึงคนใกล้ชิดครอบครัวก็ต้องมีความสุขด้วย ถ้าเฮาสุขจากใจ สุขจากข้างใน นั่นแหละคือความสุขที่แท้จริงครับ และสุขที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ สุขโดยที่ไม่ทุกข์จากใจครับ สุขที่การได้ไปเที่ยว แต่ว่าก็บ่ได้มีความทุกข์ทางการค่าใช้จ่ายนะครับ สุขที่ได้อยู่กับคนที่เฮาฮัก แล้วเขาก็รักเรา นั่นคือสุข สุขที่ใจเลยล่ะครับ สุขจากใจ บ่แม่นว่าอยู่กับคนที่เฮาแอบฮัก แต่ว่าเขาบ่ได้ฮักเฮา มันก็เป็นแค่ความสุข ชั่วครู่ชั่วคราว สุขข้างเดียวครับ แววตามันบ่งบอกอีหลีล่ะครับพ่อพี่น้อง ผู้ใดสิตีหน้าฝืนอมยิ้ม ว่าชีวิตฉันนี่ happy ending ชีวิตฉันนี่รวย งานการฉันนี่เวอร์วังอลังการ ในความรู้สึกแต่ความเป็นจริง มันช่างแตกต่างกันครับ อันนี้ผมก็ตีความฝันพี่หนุ่มไปจังซั่นล่ะครับพ่อพี่น้อง เรามักฝันหลาย เออ ฝนสิตกๆอยู่กับถ้าขอนแก่นก็ยังว่าฝันอยู่ ฝันกลับปลอดไปแลด ฝันว่าให้ตีความฝันยากไปอีก ได้จับจุดใดครับ นะครับ อย่าที่เอาความสุขหลอกๆ ที่เฮ็ดให้คนอื่นเขาเห็นว่าตอนนี้ฉัน happy ending นะ แต่ที่จริงแล้วบ่แน่ครับ ลับหลังคน อาจจะนอนกอดหมอน ซบน้ำตาเจ้าของก็ได้ครับ ไผสิฮู้ครับ ผมมีความเชื่อแบบนั้นครับ สุขหลอกๆ สุขแค่สร้างภาพ แต่หลังกล้อง แต่หลังต่อหน้าผู้คนมากมาย ลับหลังคนอื่นในสังคม บ่ว่าจะเป็นทั้งโซเชียล บ่ว่าจะเป็นสังคมหน้าที่การงาน อาจจะนอนหันหลัง นอนปาดน้ำตาเจ้าของก็ได้ นั่นล่ะสิ่งที่มันสุขแบบบ่จริง สุขแบบมีความทุกข์อยู่ในใจ เหมือนที่พี่หนุ่มเราฝันนี่แหละครับ แววตามันบ่งบอกครับ คนเฮามันสิเฮ็ดท่าทางจั่งใดก็ได้ คนเฮามันสิเฮ็ดสุขแบบหลอกๆ หลอกสังคม หลอกผู้คน มันเฮ็ดจั่งใดก็ได้ครับ ทุ่มเข้าไป เฮ็ดเข้าไป เพื่อให้ดูว่าตัวเองนี่มีความสุข ทั้งๆที่จริงแล้ว แทบจะไม่มีความสุขเลย สุขบ่มีการมีงาน สุขบ่มีคนจ้าง สุขบ่มีโครงการโปรเจกต์หยังที่ประสบความสำเร็จ สุขที่ได้สร้างภาพไปเมื่อๆมันจะมีความสุขจั่งใดครับ สุขที่แท้จริงมันต้องมี สิ่งที่ประเดประดังเข้ามาในทิศทางที่มันดีครับ มีผู้คนปอดงานให้การให้งาน มีคิวบ่ว่าง แทบไม่ว่างเว้น จ้างมือต่อมือมีตรงนั้นมีตรงนี้ลูกน้องบ่ต้องมารอคอย อิหยังมากมาย เราบริวารต่างๆอันนี้มันก็เป็นแค่สิ่งที่ผมแปลจากความฝันของพี่หนุ่มครับ และพี่หนุ่มเนี่ยครับพี่หนุ่มเราก็เฮ็ดงานกับบอสวิก เราก็มีความสุข ในมูลฐานของเรา ในสิ่งที่เราได้เฮ็ดการเฮ็ดงานกับบอสวิกแล้วเราได้รับมอบหมายหน้าที่การงานเฮ็ดสิ่งใดเราเฮ็ดประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีเราก็มีความสุขครับ เจ้านายบ่ติเจ้านายบ่ว่า มันก็มีความสุขครับ นี่แหละสุขจากใจครับ แต่สุขจากสร้างจากการสร้างภาพมันเป็นอีกแนวหนึ่งครับพ่อพี่น้อง มันบ่จีรังมันมีแต่ความ หวานอมขมขื่นครับ คิดว่าสิหวานหวานมันบ่แม่นครับ มันคือความกล้ำกลืน ความรู้สึกและก็ฝืนเก็บความรู้สึก ในใจของเจ้าของ มาโดยตลอด นะครับผมก็เลยมานั่งแปลความฝันพี่หนุ่มอีกแล้วครับ เพิ่นก็ฝันเป็นเป็นฝันเก่งคัก พี่หนุ่มก็ได้ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอข้อมูลข่าวสารให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำรับชมรับฟังประมาณนี้แหละครับคือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาติเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ